ดูครับ ลอยมาเลย ดู ดูครับ ใต้สะพานครับ มีจริงๆด้วย นี่ไง อยู่ อยู่ด้วยทวินมิกครับ ของนานิกอามันโดนี่ นี่ครับ แต้มที่สามแล้วครับท่านผู้ชม ออกมากัดจนได้ครับนี่ ไม้เดียวครับตัวเลย ทวินมิกครับนี่ สวยด้วยนะท่านผู้ชมนี่ ท่านผู้ชมครับก็ ขอสวัสดีนะครับนะนะนะครับท่านผู้ชมนักตกปลาทุกๆท่านนะครับ เอ่อเจอกันอีกหนึ่งคลิปครับผมกับช่องตกปลาหากินครับนะ วันนี้มาดู หมายคลองธรรมชาติเหมือนเดิมครับผม หลังจากฝนตกครับท่านผู้ชมพายุเข้าเมื่อ วันสองวันที่แล้วนะครับน้ำในคลองก็ สีเปลี่ยนไปนิดนึงนะ สีจากใสๆก็เริ่มออกเหลืองๆครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจะมี ผลงานไหมมาดูว่าหลังฝนตกเนี่ยปลาจะกัดหรือเปล่าส่วนเหยื่อวันนี้เดี๋ยวจะลองใช้นี่ครับ ไปได้ไหม ทวินมิกซ์ครับทวินมิกซ์ ทวินมิกซ์ของนานิกอามันโดครับอันนี้ มี มีตัวเล็กกับตัวใหญ่นะครับ เดี๋ยวมาลองดูครับว่าทวินมิกเนี่ย จะมีผลงานไหมนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก่อนรับชมนะครับก็ฝากนะนะนะครับกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพื่อให้ มีกำลังใจทำคลิปต่อไปครับผมต้อง ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามไปแล้วนะครับท่านที่เราเข้ามารับชมใหม่ก็ฝากด้วยครับ ไปครับไม่ต้องรอช้า ไปชมกันครับ นี่ครับท่านผู้ชม ใหม่ แกะกล่องเลยนะ <laughs> ดูนะครับว่าทวิน เขาว่า เขาว่าแพ็กเกจตัวเนี้ย นะ เอาไปใช้แลกของได้นะ ทวินมิกเนี่ย นะครับ นี่ งั้นผมขอเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ <laughs> เดี๋ยว เผื่อใครอยากได้ครับ ขอเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวมาดูครับผมขอใช้ตัวนี้ก่อนนะครับนี่ ตัว N นี่ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยดูตัวนี้ตัวใหญ่โอเคไป ชม นี่ครับหมายแรก โอ้ ลมครับท่านผู้ชม <laughs> หมายแรก ไม่ดีเลย โอ้โห ดีดน้ำสุดยอด อือหือ กัดครับแต่ไม่โดน โอ้โห ดู ดูครับมาแล้วแต้มแรก นี่ไง โอ้โหเปิดซิงเหยื่อใหม่ครับ นะ ทวินมิก ครับทวินมิก โอ้แต่ไซส์ไม่ไม่โตครับ <laughs> โอเคแต้มที่หนึ่งมาแล้วครับทวินมิกครับ ของนานิกอามันโดนี่ ตีย้ำอยู่ประมาณอ่าห้าหกไม้ครับเนี่ยย้ำตรงนู้นนะตรงมุมเนี่ย คิดว่ามันน่ามีตัว มีตัวครับออกประกาศจริงๆแต้มที่หนึ่งครับทวินมิก ตัวเล็กโอเค ไป นี่ครับท่านผู้ชม โอ้โหสายวิ่ง โอ้โหสายวิ่ง วิ่งปื๊ดเลยอยู่แน่นอน กัดโคตรแรงครับตัวนี้ กัดแบบ โอ้โห ไม้เดียวครับตัวเลยทวินมิกครับนี่ สวยๆด้วยนะท่านผู้ชมนี่ ครับ กัดแบบโอ้โห ใส่เห็นตัวเลยครับ กัดแรงมากตัวนี้ นี่โอ้หลุดเลย สะบัดเชือก ก็ อ่ะไปไหนแล้ว นี่ครับ ตัวที่สองครับกับเจ้าทวินมิกได้ขนครับ สุดยอดนะ มัน action มัน เร้าครับ เป็นเหยื่อที่เรียก เปล่ามากัดค่อนข้างดีนะ ตัวที่สองแต้มที่สองครับ ไซส์ก็ดีเลยนะสวย เจ้าทวินมิกครับนี่ตัวนี้ โอ เค แต้มสองมาละโอเคดูต่อครับไป นั่นไง นั่นไงว่าแล้ว ออกมากัดจนได้ โอ้โห โอ้ยไซส์ไม่ใหญ่ครับ เอาอย่าติดโอ้โห แม่ นี่ครับ แต้มที่สามแล้วครับท่านผู้ชม ออกมากัดจนได้ครับนี่ ไซส์ไม่ใหญ่มากครับนะ แต่ว่าทริปนี้ก็ต้องขอเก็บแล้วกันนะครับ ก็ไปทำอาหารครับ โอเค ทวินมิกครับนี่ตัวเล็กนะครับ เต็มคอเลยครับ ปลดก่อน อยู่ครับ ลอยมาเลย นี่ หนึ่งแต้ม โอ้ หลุดโอ้โห ติดป่าครับ เสียดาย หลุดครับ นี่ครับ ไม้แตก อยู่ อยู่ด้วยอุ้ยหลุด อือหือ เซ็ง ใต้สะพานครับ มีจริงๆด้วยนี่ไง โอ้โหไม้เดียวเลยครับ ตัวนี้เต็มคอครับขนาดตัวแค่นี้นะท่านผู้ชม เต็มคอครับ ไม้เดียวเลย ใต้สะพาน ลากตัดมานี่ ทวินครับ นี่ ยังเป็นตัวเดิมอยู่นะเพราะว่าปลามันตัวเล็กครับ ผมเลยไม่ได้ใช้ตัวใหญ่ นะครับโอเค สุดยอดเก็บครับ อู้ กัดแล้วคายท่านผู้ชม โอ้โห กัดแรงมาก โอ้โหตัวใหญ่ครับตัวนี้ โอ้โหกัดระแวงมากครับ กัดปุ๊บคายปั๊บเลย โอ้โหใหญ่ๆตัวนี้ใหญ่ เดี๋ยวลองย้ำๆดูครับ นี่ไง วัดเลย กัดแล้ววัดสวนเลยครับ พุ่งออกมาจากใน อุ้ย ในป่าไผ่ครับ เมื่อกี้ส่งแล้วไม่อยู่ครับ โอ้ เอา ขึ้นยังไง อุ้ย กัดแล้ววัดสวนเลย โอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห บ้าตาย ปลามันอ้าปากครับท่านผู้ชมแล้วก็ ติดกอไม้ตรงนั้นครับ กลัวหลุดครับ โอ้ย เฮ้ย ออกไงเนี่ย นั่นกูว่าแล้ว เชี่ย นะครับท่านผู้ชมครับสำหรับทริปนี้นะครับก็ ขอ คงต้องขอลากันเพียงเท่านี้ครับก็ตอนนี้ก็ห้าโมงแล้วครับ <laughs> มาตั้งแต่บ่ายสองนะครับก็ ผลงานก็โอเคครับปลากัดค่อนข้างดีครับกับก็เจ้าเหยื่อตัวนี้นะ ทวิน ทวินมิกนะครับทวินมิก แต่ผมใช้ตัวเดียวเลยนะ สำหรับวันนี้นะครับ แป๊บนึงนะครับ นี่ครับเจ้าตัวนี้ครับทวินมิกครับทวินมิกผมใช้ตัวเดียวตัวเล็กครับไม่รู้มันชื่ออะไรนะ ผมเรียกว่าตัว N เนี่ยอ่ะมันมี N อยู่ตรงหัวนะครับ ผมเรียกว่าตัว N แล้วกันนะ ใช้ตัวนี้ตัวเดียวครับปลาก็เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูปลาครับนี่ เหยื่อทิ้งซะละเก็บเหยื่อ เดี๋ยวให้ให้ดูปลาครับนี่ผลงานของวันนี้ครับ ที่จริงได้เยอะกว่านี้นะ หลุดครับ มันมีหลุดบ้าง นี่ครับ ผลงานของวันนี้ กับเจ้าทวินมิกครับ ตัว N นะครับตัว N นี่ครับ ผลงานของเจ้าตัวเล็ก ตัวนี้ครับนี่ ทวินมิกครับนี่ โอเคนี่นะครับ ผลงานวันนี้สี่แต้มตัวนี้มีไซส์ไซส์สวยหน่อยครับตัวนี้นะครับส่วนนี้ก็ไซส์ ปลาเกลือครับตัวนี้น่าจะ สามขีดนะสองขีดสามขีดอันนี้ก็ขีดสองขีดนะครับอันนี้จะไปทำปลาแดดเดียวโอเคนะครับสำหรับ วันนี้นะครับก็คงต้องขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากท่านผู้ชมนะครับกด Subscribe กดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเจอเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผมจะไปที่ไหนฝากติดตามผลงานด้วยครับ สำหรับนี้ ก็ต้องขอตัวลาครับ ทวินมิคครับ ไปครับ
Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first.